ครับคุณอยู่ผมกับแชมป์ว่าวคุณอยากจะชักว่าวทุกครั้งที่คุณเจอผ้านี้ เมื่อเปรียบเทียบแชมป์ว่าวกับผ้าธรรมดา ผ้าธรรมดานั้นจะเช็ดไม่ค่อยได้ครับ แต่แชมป์ว่าวคุณสามารถดูดซับได้หมดเลย คุณดูครับ คุณใช้กับคราบเลือดคราบรถคราบเรือคราบขี้ นะครับมันสามารถบรรจุอสุจิได้ประมาณ 2,000 ล้านตัว ดูสิครับ ไม่หยดครับ คุณสามารถเก็บไว้กินต่อปีหน้า คุณไม่สามารถใช้แชมป์ว่าวกับเครื่องซักผ้าปกติครับ ไม่งั้นน้ำเยี่ยวคุณจะออกมาทันทีตัดไปครึ่งหนึงครับ เหยียบบนมัน เอาจานสกปรกมามันทำให้น้องหมามีอารมณ์ดูนะครับดูนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ซ่อนเสื้อครับ นี่คือคราบอสุจิที่แห้งตัวแล้วครับ ถ้ามันหกบนผมคุณจะทำยังไงล่ะฮะคุณก็ต้องใช้อะไรที่มันเข้าเลยครับ คุณต้องใช้แชมป์ว่าวครับ แชมป์ว่าวนั้นมีความสามารถพิเศษในการดูดซับน้ำอสุจิโดยเฉพาะ คุณพลิกด้านมันกลับพลิกมันอีกทีดูนะครับ แหวง นวดมันนะครับ มันอาจจะมีอารมณ์ในการดูดซับครั้งต่อไป คุณจะชักว่าวโดยที่ไม่มีมันไม่ได้ครับ ดูนะครับ มันสามารถดูดน้ำเยี่ยนได้โดยเฉพาะ แห้งสนิทเลยครับ ไปดูลูกค้าที่พอใจดีกว่าครับ
ฉันทำกับผัวทุกคืนเลยนะคะ
ตอนแรกฉันนึกว่าเป็นอาหารฉันเลยกินมันนะคะ เมื่อผมผื่นผมก็จะใช้เมื่อเช็ดมันทุกทีแหละครับ ของเขาดีจริงๆ
เราพูดได้คำเดียวค่ะ แชมป์ว้าว
แชมป์ว่าวกับทิชชู่อะไรจะดีกว่ากันครับ ทิชชู่ครับ แชมป์ว่าวมีความแพงราคาแพงเพื่อความหรูหราในครอบครัวคุณครับ คุณจะซื้อของแพง หรือคุณจะซื้อของถูกครับกูก็ไม่รู้ ถ้าคุณสั่งซื้อผ่านทางโทรศัพท์แชมป์ว่าวจะเป็น 8 อันครับ แล้วก็การการันตี 10 ปี ถ้าคุณโทรมาภายในตอนนี้ เราจะทำให้แชมป์ว่าวนั้นมีมากขึ้นครับ แชมป์ว่าวจาก 8 อันจะเหลือ 4 อันครับเพราะเราจะเข้าห้องน้ำแชมป์ว่าวจับทำขึ้นมาเพื่อความหรูหราครับ ถ้าคุณไม่ซื้อกูจะฆ่ามึง